ครับผมกับมื้อนี้ก็มาค่ำนะครับ พอดีเห็นฝนตกมาแล้วน้ำมันขึ้นนะครับ ว่าสิมา หว่านแหนะครับนี่ครับแห แต่ว่าตอนนี้น้ำมันหลายแล้วก็เลยสิลองยามลอบนะครับเพราะว่าผมมัดไว้อยู่นะครับลอบนี่ครับ ไหลมาฮอดพี่นะครับผมเลยมัด ใส่กับรากไม้ไว้นะครับมาสิเบิ้งว่าสิมีปลาอยู่บ่นะครับ นี่ครับ จุดที่ยอสะดุ้งนั่นแหละครับ อ้างสะดุ้งเดี๋ยวยามลอบก็
ได้ตัวแล้ว
ยังยังผู้ที่ยามได้แน่ตึกสะดุ้งแต่ปากห้วย
ปลาห้วยเรียกปลาสามสี่ตัวแล้วก็ขาหัก
เฮ้ยขาหักละสะดุ้ง
ฮะ
สะดุ้งขาหักบ่
อืม
มีแต่เอ้ย
ฮะ
ปลาปลา
ปลายัง
ปลาตะโป
ยักตัว
สองสอง โอ้ขึ้นมาแล้วปลาตะปูขึ้นมาแล้ว โทษโทษโทษ
ด่างในห้วยพุ่งตรงนี้
เฮ้ย
ในพุ่ง
น้ำพุงน้ำพุงข่อยเฮือตกมาพี่แล้วมันน้ำมันแห้งพุยานเอาบ่ได้ ข่อยย้ายมาเมื่อวานนี่
บ่มีหยัง
บ่มีอย่างเข้าเมื่อวานนี่
หาซื้อมื้อนี้
เออ นี่เอาทางปากเลยนะครับแบบนี้ เก๊ยัดด้านหลังนะครับ โอ้โห สิครับ ปลาตาโปปลาจะกลางนะครับแน่นอน ตัวหลังเอาในไหนนอนใส่จะฮื้อทางหลังครับตัวหลัง สงสัยจะได้แก้แล้วตัวหลัง มันมีสองงานะครับมันเข้างาเล็กกับงาที่สองนะครับ ตัวนั้นเข้างาที่สอง แก้ทางหลังนะครับตัวนี้ เกือบรอดครับ ยังมีอีกสองหลังด้านล่างนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าสิ น่าจะกุ้งไปกู้บ่ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันหลายแล้วครับ น้ำมันลึกนะครับเดี๋ยวจะลงไปเบิ่งอยู่ครับจังน้อย หลังนึงน่าสิกู้ได้นะครับแต่หลังนึงน่าสิลงบ่ได้นะครับท่วมหัวแน่นอนครับเดี๋ยว เดี๋ยวลงไว้คือเก่านะครับ ทิ่มไว้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นมามันจะเข้าเองนะครับ พอดีเมื่อกี้นี่เพิ่นตึกสะดุ้งด้านล่างนะเพิ่นก็ มาห้องถามนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังนึงนะครับ ไม่รู้ว่าสิลงกู้ได้กี่บนครับมันลึกนะครับด้าน ที่ผมใส่ด้านทางใต้พุ่นละครับพุ่นละ จุดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวย่างไป ตามตัวฟากนี้นะครับ รู้สึกว่าน้ำจะไหลเร็วนะครับ โอ้ นี่ครับ เสื้อผมมัดไว้อยู่จุดนี้หลังนึงนะครับ แล้วก็อยู่อีกฝั่งพุ่นหลังนึงนะครับไปเอาบ่ได้นะครับ บนหน้าสิลงเอาได้น้ำมันแห้งนะครับแบบนี้เดี๋ยวไหลลงไปน้ำน้ำนะครับอันตรายนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับ เงียบนะครับตรงนี้แต่กระปูนะครับ เข้านะครับ นั่งใส่ลงเอาไปได้นะครับตัวนะ สงสัยชีว่านเฮบ่ได้นะครับเดี๋ยว อาจจะเป็นการยกสะดุ้งเทนะครับวันนี้ จุดที่ผมลงลวงนะครับบ่ รู้ว่าน้ำกำลังมาหรือเปล่านะครับ เห็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา ตึกป่านะครับตึกสะดุ้งยกยอนะครับ อ๋อน้ำแห้งแท่น ถึกเนี้ย ฮะ น้ำแห้งแท้
น้ำจะหามา จะหาเห็นปลามันทับเหรียญนี่นะ
น้ำผมมา
เออ
สิขึ้นไปตื้นกกเดือนนะระเบิดนะ
จะหาปลาที่เขาโตเลย
ปลาเนี่ยปลาหัวแข็ง
หาเห็นปลาหกแขสองตัว เนาะปลาลาม น้ำจะยิ้ม โอ้ยไปพวกนี้
เออน้ำกำลังมา
สะดุ้งมันก็
ตาเอ๊ะได้สักตัวย้อนเราว่าแต่ตายผู้
สะดุ้งมันก็ตื้นแล้วมีว่างแดงบุกขึ้นมาเมื่อนี้ลงไปก็บ่ได้น้ำไหล
เออเป็นหลุมนะเนี่ย
มันหาเห็นปลาเมื่อ มันเริ่มนั่นปลาขึ้นมาบ้อนหน้าไหลนะนะบัดมันเริ่มเห็นแล้ว
เออ
ยึดเบิ่งทำซาบ่เห็นหุ้งแล้วก็
ได้ปลาตะปูสองตัวยามลบกิน ลงยามบ่ได้ตัวนั้นมันเลิก คือตึกสีดุ้งดีกว่า อยู่ป่าต้นมะขามเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นมีต่อนะครับผมย่างมาก็เลยเห็นนะครับนี่ครับหางต่อนะครับต่อหัวเสือ พอดีผมย่างมาเอาสะดุ้งนะครับ นี่ครับ สะดุ้งไว้วางจอดรถโมนะครับต้นมะขามคือเก่านะครับ น้ำก็กำลังมานะครับตอนนี้ กำลังเพิ่มระดับเรื่อยๆนะครับนี่ครับ จุดที่ผม ตึกสะดุ้งตอนนั้นนะครับแต่ยังยังขึ้นมาบ่ถึงนะครับแต่ กำลังมาอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีฝนตก เอาสะดุ้งมาย่อบ้องที่เขา ใส่ลอบนั่นดีกว่าครับลองเบิ่งครับเพื่อมันจะมี ปลาขึ้นมา เล่นแถวนี้นะครับ แต่ย่างมาบกไก่ครับจากแม่น้ำมาหาห้วยนะครับ ความฝั่งนิดเดียวนะครับ นี่ครับ ห้วยแยกสาขานะครับ จุดที่ได้ปลาตะโปสองตัวเมื่อกี้นะครับ ใส่ลอบไว้ ปลาพวกมันยังขังไว้ที่นี่อยู่นะครับ นี่ครับ มันแย่งนะครับ รู้สึกระดับน้ำจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ แต่เวลามันก็เริ่มค่ำแล้วนะครับตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับหกโมงนะครับแต่ว่า แต่ชิ้นย่อลองเบิ้งครับเพื่อ จะได้ปลาเพิ่มสักสองสามตัวนะครับ ปลาลาดนะครับ ปลาลาดถึกสะดุ้งแล้วทีนี้เอาได้ครับบ้านนี้ มีหนามนะครับปลาเนี่ย โอ้ ปลาลาดนะครับ มันเหมือนปลาหลดแต่ไม่ใช่ปลาหลดนะครับ นี่ครับ สกีดลายนะครับ บ้านผมห้องปลาลาดนะครับอันนี้ เดี๋ยวหาวิธีจับก่อนครับเดี๋ยวมัน สะดุ้งขาดนะครับ ขึ้นบนบกนะครับเนี่ย ต้องเอาบนบกนะครับ เดี๋ยวลุดมือลงน้ำนะครับ โอ้ยหนามแทงมือนะครับบ่ไหวครับ บ่มีถุงมือเอานะครับ เอาอะไรมา เออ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 โอ้โห อย่างแหลมนะครับหนามนะครับเดี๋ยวต้องหาแง่งมาจับแบบนี้บ่ไหวครับเจ็บ ต้องขึ้น ขึ้นเอาไปปลดทางเทิงนะครับ อยู่ใกล้น้ำมันเดี๋ยวมันลุดลงคือเก่าเพราะว่ามันมีหนามนะครับเจ็บนะครับนี่ครับ เอามาหงายท้องมาจุดนี้นะครับ เดี๋ยวสิพยายาม ผมจะเอาแง่งอีกอันนึงนะครับมาจับนะครับนี่ครับ ลายป่านงูเหลือมนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มันกว่านี้ก็มีนะครับ ปลาลาดขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้ เดี๋ยวผมเอาแง่งกระเป๋าใส่อีกนึงครับ มีการม้วนออกอีกนะครับครับ โอ้ มันมีหนามแทงมือนะครับ ต้องใส่แยงซ้อยนะครับบไหวนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะมีคลื่นน้ำมารู้สึกป่าหรือเปล่าครับ